เดียว
มา
เอาก็เขาต่อแถวกันน่ะลูก จะไปต่อแถวได้ไหม ฮะ ไปต่อแถวปะ
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องเฌอเบ็ท FUNNY น่ารักทุกคนเลย วันนี้นะคะเด็กๆก็เป็นวันปิดเทอมของเด็กๆทุกคนเลยนะ แม่อูก็
หนูปีเทอมแล้วค่ะ
ราคะวันนี้แม่อูนะคะ ก็มีของมาแจก เด็กๆรู้จัก Care Bear ไหมคะ
รู้จัก
ชอบไหมหนูชอบ
ชอบค่ะ
ชอบไหมคะต่างๆชอบไหมเฟอร์ชอบไหมคะ
ชอบชอบ หนูหาหนูชอบหนูชอบหนูชอบ
ลาคะ พี่วุ้นเส้นชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะ
เด็กๆก็ส่วนมากเด็กๆก็จะชอบ Care Bear นะคะ วันนี้นะคะ แม่อูก็มีของมาแจก เด็กๆนะคะ เป็น Care Bear นะ อยากได้ไหมคะทุกคน ลองนับดิมีกี่คนเพื่อนๆมีกี่คนคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
โอเค ทั้งหมดกี่คนคะ
เจ็ด
6 คนนะคะ นี่ เห็นหรือยังคะนี่ทุกคนเห็นไหม อยากได้ไหม เดี๋ยวทุกคนบอกแม่อูนะว่าชอบ Care Bear สีอะไร เริ่มจากตังๆก่อนนะ
สีชมพู
ชอบสีอะไรคะ
ชมพูมีสีอะไรบ้างยังไม่รู้
ก็มีสีม่วงสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองสีมีเยอะแยะไปหมดเลยหนูอยากได้สีอะไรหนูชอบสีอะไรคะ
สีแดงชอบสีแดง
เฟอร์บี้ชอบสีอะไรคะ
ชอบสีฟ้า
ชอบสีฟ้าน้องเฌอเบ็ทชอบสีอะไรคะ
ชอบสีม่วงกับสีชมพู
แล้ว
ชมพู
พี่วันเส้นชอบสีอะไรคะ
สีม่วงค่ะ
ออนเนตชอบสีอะไรคะ
ฟ้า
สีฟ้านะคะ แต่ว่าสิ่งที่หนูอยากได้นะมันก็จะเหมือนกันซ้ำกันนะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องทำตามกติกานะ รู้ไหมนี่เห็นไหมแม่อูมีสีฟ้าด้วยนะใครอยากได้สีฟ้าบ้างนะเมื่อกี้
ออเม
ใครอยากได้
ออเม
เดี๋ยวแม่อูจะ
เจหนูจะให้พี่
เอามาให้ดูนะว่ามีสีอะไรบ้าง
เจหนูจะให้พี่
และนี่ก็เป็นสีฟ้ากับสีเหลืองใครอยากได้บ้างใครชอบบ้างสีนี้ใครชอบบ้างคะสีนี้ ไม่มีเลยเหรอแต่ทุกคนในนี้ต้องได้นะเพราะว่าแม่อูซื้อมาสีแบบว่าไม่ซ้ำกันเลยนะ และนี่สีชมพูนะคะอ่อนกับเข้มนะคะ นี่ใครอยากได้น้องมารีน่าอยากได้นะ
สีแดงก็มี
เห็นไหม น่ารักมากเลยนะแล้วนี่สีม่วงนะคะใครอยากได้สีม่วงนะ
หนู
โอ้ยมีแต่คนอยากได้สีม่วงแล้วก็สีชมพูด้วยนะนี่สวยมากเลย
ได้สีชมพู
อยากได้ไหมทำไม
สีม่วง
ทำหน้าตาเหมือนอยากได้มากเลยอ่ะ
ฟ้าสองอัน
<laughs> โอ้ดู เดี๋ยวแม่อูจะมาแจกทุกคนนะแต่ว่านี่นะคะ
มันมีสีฟ้าสองอัน
มีสีฟ้าสองอันเหรอไม่ใช
สี่ฟ้ากิ๊บเขียว
สีฟ้ากับสีเขียวมิ้นท์นะนี่
หนูอยากได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะ
สีฟ้าหนูมีชุดสีม่วงแล้ว
อยากได้ไหม
ก็อาสีม่วงบอกว่าออมเล็ตอยากได้สีเขียวมิ้นไม่ใช่
เหรออ้าวแล้วคนนี้อยากได้สีอะไรคะลูกคนนี้อยากได้สีอะไร
ออมเล็ตบอกเอง สีเหลืองสีเหลือง
<laughs> สีเหลืองนะทุกคนมาเร็วตามแม่อูมานะ ทำไงดีอ่ะทำไงดีถึงจะได้กิฟต์สีที่หนูอยากได้
ต่อแถวค่ะ
ให้เลือกดีกว่าสุ่มดีกว่า
ไม่
โอ้
อยากได้สีม่วงสีม่วง
แล้วแม่อูจะทำยังไงอ่ะมันมีชิ้นเดียวเองอ่ะลูก
ก็ต่อแถว
ก็ต่อแถวแล้วก็เลือกสุ่มไงลูก
ต่อแถว
เออแล้วก็สุ่มเอาไงคะ
ไม่
เพราะยังไงสีมันก็ไม่ซ้ำกันอยู่แล้ว
ไม่ ไม่ หลับตาสุ่ม
สุ่มหลับตาสุ่มไงหลับตาจับ
ไม่เอาไม่เอา
ได้ไหมดูออมเล็ตจะมีปัญหาคนเดียวนะทุกคนเฟอร์บี้โอเคไหมทำไงดีคะลูกสุ่มดีกว่าเนาะ
ก็แล้ว สุ่ม
สุ่มดีกว่าเนาะโอเคไหม สุ่มนะสุ่มนะโอเคไหมสุ่มไหมคะ
เราไม่ได้เลือกกันเอง
เล่นแบบสุ่มนะหนูหยิบได้ไหนกูหนูก็ต้องได้นั้นนะเข้าใจไหมคะ
โตไปใหญ่ได้โตไปเล็กได้ไหมเพราะว่าเล็กไปโตตลอดแล้ว
เหรอโอเคนะเข้าแถวต่อแถวเร็วต่อแถว
โตไปใหญ่แล้วโตไปใหญ่
ต่อแถวแล้วหนูจะตามแม่อุมาทำไมไปต่อแถวไปลูก
โตไปใหญ่จ้า
บาไปข้างหลังค่ะ
โตแถว
เฟอร์บี้ไปไอเฌอเบ็ทไปข้างหลัง
มาลีน่าเจคิว
ไม่หนูต้องไปอยู่ข้างหลังสุดค่ะเฌอเบ็ท
ไม่ไปอยู่ข้างหลังสุด
อ่ะงอนไปแล้วนะ เฌอเบ็ทหนูต้องไปต่อแถวนะ
หนูไม่เอาหนูไม่เล่น
อ้าวหนูต้องไปต่อแถวอะลูกเพราะหนูเตี้ยที่สุดเลย
ไม่
ทำไมอะ
ไม่
แล้วหนูอยากได้ไหมหนูอยากได้ไหม อยากได้ไหมคะ อันนั้นเฌอเบ็ทไม่เอานะเฌอเบ็ทเสียสละนะคนเดียว
มา
เอาก็เขาต่อแถวกันนะลูกจะไปต่อแถวได้ไหม ฮะ ไปต่อแถวปะ มาเร็วมาต่อแถวเร็วต่อแถวก่อนเร็ว
แม่ครูครับ
ต้นน้ำทำยังไงดีต้นน้ำทำยังไงดีน้องร้องไห้เนี่ยลูกไปเร็วพี่ๆรอแล้วไปเร็ว ไปเร็วลูก
อันนี้ หนูไม่อยากอยู่คน
เดี๋ยวให้ต้นน้ำเลือกให้โอเคไหม โอเคไหม
หนูอยากได้สีชมพูกับสีฟ้า
ถ้าหนูไม่ได้ก็ไม่รู้แม่อูก็ไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะเนาะ โอเคไหมคะคนสวย
โอเค
น้องมารีน่าเป็นลูกครึ่งนะคะอ่ะ คนนี้อยากได้หรือเปล่าเอากิฟไหมลูกคนนี้เอากิฟไหม เอากิฟไหมครับ
พี่
เอาด้วย ลูกอยากได้กิฟอ่ะเอาทำยังไงดีอ่ะ
เด็ก
เอามาเร็วมาสุ่มดีกว่าต่อแถวเร็ว
จากตรงนั้น
เมื่อกี้มีเท่าไหร่นะแม่อูมีกิฟกี่อันนะ แม่อูมีกิฟกี่อันรู้ป่ะ เดี๋ยวแม่อูนับก่อน
หมา ไม่ค่ะ
แม้ขาดเวลามีปัญหาแม้จะขาดทุกครั้งเลย2 4 6 7พอดีไหมผู้หญิง7คน
เจอนี้
1 2 3 4 5 6 7 อ่ะ
อันนี้หก ขิงด้วย
มีเพื่อนน้ำขิงมาอีกคนหนึ่งนะอ่ะ
เจ็ด
แม่อูจะเลือกแล้วนะ มาต่อแถวเร็วต่อแถว
ใหญ่ไปโต
ให้น้องเลือกก่อน
ให้น้องเลือกก่อน
ให้น้องเลือกก่อนนะ
อย่างไรก็
หลับตาหันหลังหลับตาหันหลัง
โอ้ไม่ได้
หันหลังหลับตาเอามารีน่าเลือกก่อนดีกว่า หลับตาใครก็ได้จับน้องมารีน่าแล้วก็ยื่นมือมาให้แม่อูหน่อย หันหลัง ปิดตา
จับ
เอาไปหนึ่งอันนะหยิบไปให้น้องหนึ่งอัน เอาหนึ่งอันหนึ่งชิ้นชิ้นเดียว
เฮ้ย
เอาไปหนึ่งชิ้นค่ะเลือกไปหนึ่งชิ้นค่ะ ให้มารีน่านะต่อไปเฌอเบ็ท
เฮ้ยน้องได้สีที่น้อง
อยากได้พอดีนะเอามาเฌอเบ็ทใครมาจับให้เฌอเบ็ทที เฌอเบ็ทอยากได้สีอะไรเนี่ยแม่อูให้เฌอเบ็ทก่อน อยากได้สีอะไรคะ
อยากได้สีม่วงอยากได้สีชมพูกับสีม่วง
สีชมพูไปได้ไหม
ไม่
สีชมพู
เอาสีชมพู
หนูต้องหลับตา เห็นไหมหนูต้องหลับตาเพราะพี่ๆเขารอเห็นไหม ทุกคนรออย่างมีความหวังยังไม่ได้สักทีรอน้องเฌอเบ็ทเนี่ยหันหลังเร็วลูก หันหลังค่ะหยิบ หันหลังหยิบค่ะ หยิบมาเอาไหนคะ
หยิบเร็ว
น้องเฌอเบ็ทมีปัญหาอีกแล้วนะเฌอเบ็ทคนสุดท้ายเลย ให้ใครก่อน
ตัง
ตังตังหันหลังค่ะ แล้วก็หยิบ
โอ้สีม่วง
หันหลังมา เลือกไปหนึ่งชิ้นนะ หยิบไปเลยหนึ่งชิ้นแล้วก็เอามาให้แม่อุคืนด้วยหนึ่งชิ้น
ถ้าใครไม่หลับตาอย่าไม่ได้
อย่าเอาสีฟ้าอย่าเอาสีฟ้า
ออมเล็ตออมเล็ตไม่ได้นะ สีเหลือง <laughs> โอเคไหมเฟอร์บี้หันหลังค่ะเฟอร์บี้หันหลัง เฟอร์บี้หันหลังนะแม่อุปรับแล้วนะ เอาไหนคะเอาไหนเลือกได้หนึ่งชิ้นนะ เฟอร์บี้ได้สีแดงไหนแม่อุดูหน่อยแม่อุหันมาให้แม่อุดูหน่อยนี่เฟอร์บี้ได้สีชมพูนะคะออมเล็ต
นี่ไงเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
ต่อไปใคร
น้ำขิง
น้ำขิงหันหลังมาลูก
ไป
หันหลัง
น้ำขิงเสร็จออมเล็ต
หยิบไปหนึ่งชิ้นแล้วก็มาคืนแม่อูด้วยนะ
เฮ้ยอย่าเอาอย่าเอาโอ๊ย
<laughs> น้ำขิงได้สีฟ้าไปแล้วนะมาวุ้นเส้นวุ้นเส้น
โอ้หนูแลกกับผม
ได้ค่ะแลกได้ค่ะ
แลกกับพี่ได้ไหมพี่ขอร้อง
แล้วเราก็ต้องเอาไปทิ้ง
เอามาให้แม่อุ้นหนึ่งชิ้นอ้าวไม่ได้ไม่ได้วุ้นเส้นมองไม่ได้ไม่ได้หันหลังเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะ วุ้นเส้น หยิบมาเลยหยิบไปเลย
เส้นได้สีที่อยาก
<laughs> เหลือสี ดูวุ้นเส้นวุ้นเส้นตกใจ ออมเล็ตออมเล็ตออมเล็ตนะแม่อุกลับด้านนะ ออมเล็ตนะออมเล็ตได้สีอะไรถูกใจไหมไปแลกกับน้ำขิงได้นะเชอเบ็ทนี่ของหนูค่ะ เฌอเบ็ทนี่ของหนูค่ะ มาเร็วๆค่ะ
จะไปได้สีชมพูนะ
อุ้ยเหมือนพี่ตังๆเลย เหมือนพี่ตังๆเลยค่ะ เฌอเบ็ท เอามาเร็วลูกแม่อูให้เร็ว น้องเฌอเบ็ทไม่พอใจน้องเฌอเบ็ทอยากได้สีอะไร นะทำไงดี วันนี้แล้วลูกสองคนเนี้ยสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อูขอปิดคลิปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน ทุกคนบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะเฌอเบ็ทโอ้โหงอนไปแล้วนะคะเอาไปเลยค่ะกิฟต์หนึ่งชิ้นนะคะไป ไม่เป็นไรแม่อูเอาเองนะคะบ๊ายบายค่ะ